งานด้านวิทยาการจำนวน สาม เรื่อง การดำเนินการจัดทำรายงานการประเมินผลการควบคุมภายใน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบ หก เดือน
เสนาธิการทหารบก ประธานคณะกรรมการควบคุมภายในของกองทัพบก
ได้กรุณาอนุมัติหลักการให้หน่วยขึ้นตรงกองทัพบก ตั้งแต่ระดับกองพันหรือเทียบเท่าขึ้นไป ต้องจัดให้มีการติดตามประเมินผลการควบคุมภายในที่หน่วยได้กำหนดขึ้น และจัดทำรายงานการประเมินผลการควบคุมภายในสำหรับรอบ หก เดือนและ สิบสอง เดือน ตามหลักการข้างต้น เจ้ากรมการเงินทหารบก ได้กรุณาอนุมัติให้หน่วยขึ้นตรงกรมการเงินทหารบก และส่วนงบประมาณกรมการเงินทหารบก จัดทำรายงานการประเมินผลการควบคุมภายในสำหรับรอบ หก เดือน หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกำหนดส่งรายงานและเอกสารประกอบให้กองวิทยาการกรมการเงินทหารบก ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรอการรับสอบทานจากสำนักงานตรวจสอบภายในทหารบก การดำเนินการเกี่ยวกับมาตรการควบคุมภายในสำหรับการจ่ายเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เค ที บี Corporate Online ผู้บัญชาการทหารบกได้กรุณาอนุมัติมาตรการควบคุมภายในสำหรับการจ่ายเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เค ที บี Corporate Online โดยให้หน่วยตั้งแต่ระดับกองพันหรือเทียบเท่าขึ้นไป เป็นหน่วยจัดทำบัญชีตามระบบบัญชีส่วนราชการ ถือปฏิบัติตามมาตรการควบคุมภายในดังกล่าว และกำหนดให้กรมการเงินทหารบกในฐานะหัวหน้าเหล่าสายวิทยาการด้านการเงิน ใช้เป็นแนวทางในการกำกับดูแล เพื่อป้องกันการทุจริต และการลดความผิดพลาดจากการปฏิบัติงานผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ตามมาตรการดังกล่าว เจ้ากรมการเงินทหารบก ได้กรุณาอนุมัติให้กองควบคุมระบบปฏิบัติการด้านการเงินและการบัญชีกรมการเงินทหารบก กองธนารักษ์กรมการเงินทหารบก และแผนกการเงินกรมการเงินทหารบกทราบ และนำไปดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง รวมถึงให้กองวิทยาการกรมการเงินทหารบกนำมาตรการการควบคุมภายใน ไปใช้เป็นแนวทางในการกำกับดูแลช่วยเหลือแนะนำและให้คำปรึกษาแก่หน่วยต่างๆในกองทัพบก ดำเนินการส่งรายงานผลการปฏิบัติราชการตามคำรับรองการปฏิบัติราชการของกรมการเงินทหารบกรอบ หก เดือน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้สำนักงานปลัดบัญชีกองทัพบกทราบประกอบด้วย องค์ประกอบที่ หนึ่ง Performance Based การประเมินประสิทธิภาพผลการดำเนินงานตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การดำเนินงานตามแผนพัฒนากองทัพบก แผนปฏิบัติราชการของหน่วย หรือแผนแม่บทการพัฒนาหน่วย เหล่าตัวชี้วัดที่ สอง ความสำเร็จของการสนับสนุนความพร้อมรบของกองทัพบก งานตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก องค์ประกอบที่ สอง Potential Based การประเมินศักยภาพในการดำเนินงาน การยกระดับหน่วยขึ้นตรงกองทัพบก สู่ระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ผลการปฏิบัติราชการตามคำรับรองการปฏิบัติราชการของกรมการเงินทหารบกรอบ หก เดือน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สรุปผลเป็นคะแนนเฉลี่ยรวมทั้งสิ้น แปดสิบห้า คะแนน เกณฑ์การประเมินในภาพรวมอยู่ในระดับมาตรฐานสูง แผนการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หนึ่ง ดำเนินการเสนอปรับปรุงโครงสร้างการจัดหน่วย อัตราการจัดเฉพาะกิจหมายเลข สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ กรมการเงินทหารบก สอง ดำเนินการจัดทำร่างขอบเขตของงาน ที โอ อาร์ โครงการจัดทำระบบห้องประชุมของกรมการเงินทหารบก
วงเงิน หนึ่งล้านสี่แสนสามร้อยหกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์